สวัสดีครับผมธงชัยนะครับจาก Siamallsystem นะครับพอดีผมไปเจอปัญหาที่หน้างานนะครับก็คือ ลูกค้าซื้อกล้อง ไอ พี Hikvision มานะครับ แล้วจะเอาไปใช้กับ ตัวเครื่องบันทึกที่เป็นมาจาก โรงงาน XMeye นะครับ เป็นโรงงาน XMeye หน้าตาเมนูก็จะประมาณนี้นี่คือลักษณะเฟิร์มแวร์ของโรงงาน XMeye นะครับทีนี้ ผมก็ต้องมาหาวิธีการในในการที่จะ ตั้งค่าเพื่อที่จะ add ตัวกล้อง Hikvision ไอกล้อง ไอ พี นะครับเข้ากับตัว DVR จากโรงงาน XMeye นะครับ ก็ขั้นตอนก็คือ ทำเหมือนคลิปก่อนหน้าที่ผมเคยแนะนำไปนะครับแต่ว่า แบบนั้น คือผม add จาก Hikvision ไปหาด้าหัวนะครับแต่นี่ผมจะ add จาก Hikvision ไปหา XMeye นะครับพอดีก็ พอดีมีเครื่อง Hiview นะครับที่เป็นโรงงาน XMeye เนี่ยเหลือเหลืออยู่นะครับ ก็เอามาทดสอบระบบได้นะครับ วิธีการก็นี่แหละครับ เราเข้าไปที่ตัวกล้องก่อน กล้อง Hikvision เข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ นะครับจากนั้น ก็ไปที่เมนู Configuration นะครับแล้วก็ไปที่เมนู Network Configuration Network นะครับ แล้วไปที่ Advanced Setting เราไป Enable Onvif นะครับแล้วก็สร้าง User ขึ้นมา ผมสร้างเป็น Admin นะครับ รหัสผ่านเนี่ยเขากำหนดไว้ว่า ขั้นต่ำแปดหลักนะครับ ประกอบไปด้วยตัวอักษรเล็กตัวอักษรใหญ่นะครับตัวเลขและเครื่องหมายอักขระพิเศษนี่ครับตกใจ ฟันหนูชาร์ป ดอลลาร์เปอร์เซ็นต์ and พวกนี้ครับใส่เข้าไปให้ให้ครบนะครับตามเงื่อนไขแล้วก็เลือกโหมดนะครับผมตั้งเป็น ตกใจ สองสาม A D M I N นะครับเป็นตัว A ใหญ่ ตกใจ สองสาม A D M I N ตัว N ใหญ่ตัว A ใหญ่นะครับ ตกใจ สองสาม A ใหญ่ D M I N เลือกโหมดเป็น Operator แล้วก็กด Save ครับ Enable Onvif กด Save นะครับ แล้วลองไปดูที่ตรงนี้ครับผม Network นะครับ จดไว้ก่อนนะครับที่ Basic Setting นะครับ Port H T T P เป็น แปดสิบ นะครับ ต่อไปก็ไปที่ System ครับ ไปที่ Maintenance Reboot หนึ่งรอบครับ เพื่อให้ Protocol Onvif ทำงานนะฮะ แล้วก็รอครับ ตอนนี้กำลัง reboot กล้องอยู่นะครับ กล้องกำลัง restart อยู่ เราก็ไปทำการ add กล้องรอที่เครื่องบันทึกโรงงาน XMeye นะครับ ตอนนี้กล้องกำลัง restart อยู่ เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่ากล้อง restart เสร็จหรือยังนะครับ ค่อยไป add กัน มาแล้วครับ username password login เข้าไป ตอนนี้กล้องก็กลับมาออนไลน์แล้วนะครับ ลองไปดูการตั้งค่าครับว่าที่เราตั้งค่าเมื่อสักครู่เนี่ยยังอยู่ไหมนะครับ ไปที่ configuration ไปที่ network ไปที่ advanced setting อ่ายังอยู่นะครับ ต่อไปไปที่ตัวเครื่อง เอ็น วี อาร์ ครับ เราคลิกขวาตรงนี้ก็ได้ครับ ผมคลิกขวาเข้าที่เมนูหลักนะระบบนะครับ ไปที่การจัดการช่อง ก็คือเข้ามาช่องนี้นะครับ เรากด add แบบ manual ได้ ใส่เลข ไอ พี ได้นะครับ ผมจะใส่เลข ไอ พี ของตัวตัวกล้อง หนึ่งเก้าสอง จุด แต่ก่อนอื่นนะครับ ตัว network ของตัวเครื่องบันทึกเนี่ยก็ต้องเป็นวงเดียวกันกับของวงกล้องนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดเก้าเก้าจุดหนึ่งศูนย์หก อันนี้คือ ดี วี อาร์ กับกล้องอยู่วงเดียวกันนะครับ มาที่ระบบนะครับ จัดการช่อง ช่องทางดิจิตอล กดเพิ่มนะครับ เลือกเป็น Onvif นะครับ เราสามารถตั้งชื่อกล้องได้นะครับ อุปกรณ์เป็น ไอ พี ซี ครับ โปรโตคอลเป็น Onvif นะครับ ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดเก้าเก้าจุดหนึ่งหนึ่งสาม นะครับ พอร์ตต้องใช้พอร์ต เอช ที ที พี นะครับ ก็คือพอร์ต แปดสิบ username admin นะครับ password เป็น password ของ Onvif Protocol นะครับ ไม่ใช่ password ที่ access เข้าตัวกล้องนะครับ ผมตั้งเป็นเมื่อกี้เป็น ตกใจนะครับ สอง สาม A ใหญ่ D เล็ก M I N Enter เสร็จแล้วครับ กดตกลงครับ เนี่ยครับ ขึ้นมาละ กดตกลง ภาพมาแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ครับ ครับ ใช้กล้อง Hikvision นะครับ Add เข้ากับ DVR ที่มาจากโรงงาน XMeye นะครับ ผ่านครับผม ขั้นขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะชาร์จตอนที่เราสั่ง restart กล้อง Hikvision หนึ่งหนึ่งรอบนะครับ ผมก็ผมก็พูดสับสนเหลือเกิน บางทีก็ Hikvision บางทีก็ Hikvision นะครับ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ